ดึงแม็กสำหรับคุย
โอ้ย ดึงให้มันสูงไง
โอ้ย มาเห็นได้พี่ โอ้ ปวดแขน
แม่นจับ กูผู้สุดท้าย เอา
บอกผู้สุดท้าย ขากูดำเลยแหละ
ขากูก็ดำ
เออ อ๋อ บอกค่อยหนี เคยดำไหนวะ เคยดำไหนวะ เนี่ยมันดำไหน
ไป
บ่ได้ยินแล้วล่ะครับอาจารย์ ผมว่า เห็นผลแล้ว
ได้ยินอยู่
เอาพี่ ขากูดำแล้ว
โอ้ย
เออ ได้ผล ได้ผล แรงดี แรงดี เอา ระหว่างนี้ครับ โทรหาคุณเลย เราจะได้ เสียงเริ่มเงียบลงแล้วเนาะ อันนี้โทรหาคุณเลยครับ
เบอร์ไหนคะ
หน้ากระดาน
ติดบ่
084 444
ติดหรือยัง
ติดแล้วครับ ติดอยู่
โทรติดอยู่เนาะ อ่ะ คราวนี้เงียบก่อนครับ ค่อยๆ ฟังเสียงนะ เดี๋ยวเอาปิดวาล์วก่อนครับ ปิดวาล์ว
ปิดเลย
ถอดจุกออก แล้วค่อยๆ เปิดวาล์วครับ
เสียงโทรศัพท์ เจอ
ปิดโทรศัพท์ วางสาย
เกิดแม่งไปแล้วกู
เสียงมันเก็บอยู่นะ
ชัดเจนเนาะ ว่าจะดังขึ้นใช่ไหมครับ โอเค